อีกตัวหนึ่งนะ
ปลายตัวหนึง
โอ้ยตาย
สองตัวครับ
Headshot.
ช้ามีตัวนะ
หืมแม่งเดินชนเลยอ่ะ ไม่มีหน้ากากมาบ้านเราอะพี่ตัวหนึ่ง
Chain headshot.
อีกตัวหนึ่งหน้าบ้านเราอะพี่ไอตัวนี้ไม่มีหน้ากากนะพี่ไม่มีหน้ากาก
ใจเย็นอยู่กับพี่ตัวหนึ่ง
Chain killer.
เอ้าไม่หมดอีกเหรอ
ยัง
ไอ้นี่น่าจะเล่นปืนคู่
ต้องยกไปวางบี เขาจะต้องผ่านกลาง
ผมประสบการณ์
ตอนนี้ก็
Bomb has been planted.
เป็นคู่แล้วเนี่ย ครับ
Protection.
เหี้ยหน้าเด้ง จังวะ
Chain killer.
ไอ้เหี้ยกูไม่ยังถึงไงพี่ใส่ไหมพี่ใส่ลูกกระสุนไปเนี่ย
ไม่ใส่
โอ้โห